ครับ
ยืนข้างๆยืนข้างๆ
น้องกลางใช่ใช่
เดี๋ยวน้องกลางน้องกลางเขาจะมาหาผมนะน้องกลาง
อยู่น้องกลางมี
ครับผมก็มาพร้อมกับท่านบุญเสริมครับ
โอ้เหรอโอ้ได้คุยงานเลย
เดี๋ยวจะมาหาผมอยู่นะ
ครับผม
กำลังมาอยู่เหรอฮะ
ใช่ลงเครื่อง
ครับก็อื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ว่านะครับสวัสดีปีใหม่ครับวันนี้ผมดร.วิวิทย์ กดเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร ดร.สุรินทร์ เหล่าพัฒน์เกษมผู้เชี่ยวชาญของท่านพลตรีกฤชัยสุรบูรณ์นะครับท่านผู้ช่วยสมาชิกแล้วก็คุณอนันต์นะครับนายกสมาคมการท่องเที่ยว
ก็ดรอนันต์เหมือนกันนะ
ดร.
ดร
อนันต์กันเลยดร.อนันต์วันนี้3 ดร.ครับ
ชุมพรทีมฮะชุมพรทีม
ซึ่งพอทีมก็ในนามของตัวแทนพี่น้องเกษตรกร
ครับแต่เลยนะ
พี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรครับพวกเราก็ ขออวยพรให้ท่านผู้ว่านะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขและโชคดีตลอดปีนะครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ว่าได้สวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็อวยพรให้พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้เข้ามารับตำแหน่งในจังหวัดชุมพรเนี่ยในฐานะพ่อเมืองเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยมนักพวกเราในทีมงานทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมมือกับท่านและทำงานให้กับจังหวัดชุมพรเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณท่านประธานสภาเกษตรกรนะครับขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาขอบคุณท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับ ก็กราบเรียนนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรนะครับตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งผู้ว่าการจังหวัดชุมพรวันที่1ตุลาคม2565ที่ผ่านมานะครับก็มาด้วยความตั้งใจที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรนะครับแต่ในการทำงานจริงแล้วเนี่ยผู้ว่าการจังหวัดหรือส่วนราชการต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำงานโดยลำพังได้เราต้องมีภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนนะครับทางสื่อมวลชนภาคีคือเอกชนองค์กรเอกชนวัดผู้นำศาสนาอาจารย์
ครับ
ภาคีเครือนักวิชาการต่างๆนี่เป็นภาคีเครือข่ายที่จะร่วมมือร่วมใจช่วยในการขับเคลื่อนพื้นที่นะครับ
ครับครับ
ในทุกๆที่นะครับถ้าความร่วมมือร่วมใจของภาคีเครือข่ายหรือ
ครับ
องค์กรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
มีความร่วมมือกันนะครับ
ครับ
ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนด้วยกันเหมือนกันนะครับมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาตินะครับ
ครับ
ผมคิดว่าในพื้นที่นั่นก็จะทำงานประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ต้องกลับเรียนว่าใน3เดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ได้รับความร่วมมือได้รับความกรุณาแล้วก็ได้รับน้ำใจจากพี่น้องประชาชนชาวชุมพรนะครับที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงาน ร่วมกันนะครับในเป้าหมายเดียวกันคือทำยังไงให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรได้รับประโยชน์จากการทำงานร่วมกันทำไงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
ทำยังไงจะให้สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาอุปสรรคได้รับการแก้ไข ทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็น
ครับ รายได้หลัก
คนส่วนใหญ่
ครับ
ของทั้งชุมพรแล้วก็ของประเทศ
ส่วนใช่ ครับ
แล้วก็เป็นภาคส่วนที่ทำรายได้หลักให้กับชุมพรเนี่ยครับได้รับการพัฒนา
ครับ ครับผม ครับ
ได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้มีคุณภาพดีมีชีวิตดีมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
ครับครับ
อันนี้คือ สิ่งต่างๆที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจนะครับ
ครับ
ซึ่งใน3เดือนที่ผ่านมาผมก็ประเมินแล้วก็ รับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ตอนเช้าเช้าก็เดินออกไปคุยพี่น้องประชาชน
ครับ
ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอที่เข้ามาตรงตลาดตรงนี้นะก็ฟัง
ครับ
ข้อแนะนำและข้อเสนอแนะมาแล้วก็จะรับมาทำในสิ่งที่ทำได้ในต่อไปนะครับต้องกราบเรียนว่าถ้าเรายังรักสามัคคีเหมือนพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานให้ว่าให้ทุกคนมีความรักความสามัคคีแล้วก็ร่วมมือช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เป็นสิ่งปัญหาของบ้านเมืองนะครับประเทศชาติเราก็จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
นโยบายของท่านผู้ว่าที่บอกว่าจะเป็นนโยบายเรื่องของมหานครทุเรียนมหานครของกาแฟเนี่ยนโยบายหลักที่ชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรต้องการได้ทราบ
คือ ในตัวของชุมพรท่านทราบดีนะว่า
ครับ ครับ
GDP หรือภาครายได้จากภาคเกษตรของเราเนี่ย 55% ท่องเที่ยวเรา
ครับ ครับ ครับ
35 36 นะฮะ
ครับ
อุตสาหกรรมบริการต่างๆนี่ประมาณ 7-8% นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นในตัวสิ่งภาค 70 55% รายได้ที่ได้มาเนี่ย พืชตัวใหญ่ๆของเรานะปาล์มน้ำมันเราอันดับ3 ของล้านกว่าไร่เราอันดับ 3ของประเทศนะฮะ
ครับ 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 ประเทศ ครับ
ยางเราอันดับ5ของประเทศนะครับ 600,000 กว่าไร่นะครับ
ทุเรียนอันดับสอง
ทุเรียนเรามะพร้าวเราอันดับ2ของประเทศ
ครับ
ทุเรียนเรา 260,000 ไร่ใช่ไหม
ครับ ใช่
หมื่นไร่แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นครับ
นี่ก็เป็นอันดับ2ประเทศ แล้วก็กาแฟตอนนี้เราเหลือ 60,000 กว่าไร่แต่เรา เป็นกาแฟ
คุณภาพ
ที่ปลูกได้มากที่สุดของประเทศนะโรบัสต้านะนี่
ครับ ครับ โรบัสต้า
แล้วก็มีผลไม้ต่างๆอีกหลายตัวนะแต่ตัวสำคัญ
มังคุดเนี่ยก็ดังฮะ 100 ปี100ปีหลังสวน
มังคุดก็มีตัวสละตัวกล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมอีกหลายตัวที่เยอะๆนะครับแต่ตัวที่เป็นหลักๆนะครับอยู่ในคำขวัญของชุมพรเนี่ยกาแฟ
ครับ ครับ ชุมพรครับใช่กาแฟ
ขาดไม่ได้นะอันนี้เป็นตัวที่ผมเรียนว่า
ไม่ได้ นี่เป็นคำฝันด้วยนะฮะกาแฟรังนกด้วยนะครับก็เลยมือ
คำขวัญเนี่ย รังนกด้วยกล้วยเล็บมือนางเนี่ยตัวหลายตัวที่อยู่ในนี้
ครับ
ผมก็ร่วมกับท่านดร.สุรินทร์
รู้แล้วสิ
แล้วก็
เรื่องอะไร
ภาคส่วนต่างๆ
ต่างๆหอการค้าอะไรเงี้ย
นะผลักดันในเรื่อง ครับผลักดันในเรื่องของยุทธศาสตร์กาแฟและเรื่องทุเรียนก็เป็น ที่พื้นที่เยอะแล้วก็เป็นตัวที่ทำรายได้มากๆในปัจจุบันนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมการหลายๆส่วนแล้วก็พัฒนา
ครับ ครับ
เรื่องประสิทธิภาพเรื่องคุณภาพการผลิตต่อไปอีกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ในเชิงยุทธศาสตร์จังหวัดก็จะทำ
ครับ ครับ ครับ
ผลผลิตสำคัญสักหลายๆตัวนะครับเพื่อขับเคลื่อนทั้งเรื่องคุณภาพแล้วก็
ครับ
ประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับในโอกาสปีพุทธศักราช 2500
ครับ แต่ช่วงเดี๋ยวช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาท่านได้เป็นผู้อำนวยการในการตั้ง คณะกรรมการแล้วก็หน่วยในการค้นหานะครับฐานเรือที่ล่มของเรือรบสุโขทัยเนี่ย คือตอนนี้ ศพเราที่ลอยมาทางชุมพรนี่เยอะมากท่านได้บัญชาการและไม่ได้พักผ่อนเนี่ยท่านมีนโยบายที่
อ๋อได้
บริหารจัดการยังไงบ้างครับนะ
คืออย่างเงี้ยในตัวของทหารเรือที่เกิดอับปางที่บางสะพานนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทหารเรือก็ลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ ช่วยขึ้นได้บ้างบางส่วนก็ อยู่ในทะเลบางส่วนก็ ร่างมา หลุดมาทางชุมพรนะครับประมาณ20กว่าท่านนะครับ
พร เยี่ยมฮะ
ในส่วนที่20กว่าท่านเนี่ยบางส่วนทางเรือรบก็รับกลับไปบางส่วนทหารฮอรับกลับไปบางส่วนก็ขึ้นฝั่งที่ราชบุรีที่ชุมพรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนที่ขึ้นชุมพรเนี่ยผมเรียนนะครับตั้งแต่เรืออับปางลงนะครับทางจังหวัดชุมพรเราก็ได้มีการประสานงานแล้วก็มีการสั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับการกู้ภัยนะครับทั้งภาครัฐเอกชนมูลที่องค์กรเอกชนต่างๆซึ่งทีมกู้ภัยของภาคเอกชนของเราแข็งมากนะครับ
ครับครับ ครับครับ
ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่
ครับ
มีเหตุเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนั้น
ครับ
มีเรือล่มหลายลำมากนะฮะ
ครับครับ
ลำใหญ่ๆที่ล่มที่เราก็อนุภูมินะครับล่มเรือทุกตู้คอนเทนเนอร์ล่มที่ปะทิว
ครับ
แล้วก็มีสันทัดสมุทร4ล่มที่เขตรอยต่อระหว่างหลังสวนกับสุราษฎร์แต่สุดท้ายกระแสน้ำก็พัดไปสุราษฎร์นะครับ
ครับ ครับผม
และยังมีลำอื่นๆอีกหลายลำนะฮะวันนั้นคลื่นลมแรงมากตั้งแต่วันที่ 16ก็เราก็มีการปฏิบัติการช่วยเหลือ
ครับ
ผู้ที่ติดอยู่ในน้ำนะครับก็ช่วยมาได้บ้างนะครับของเรือบรรทุกสินค้านะครับ
ครับ
ก็เสียไปหนึ่งนะแต่ของทหารเรือที่เข้ามานี่ครับ
ครับครับ
เราก็ได้มีการค้นหาแนวเดินเท้า
ครับ
ภาคส่วนต่างๆนะทหารตำรวจประมงอุทยานเจ้าท่า
ครับ
มูลนิธิองค์กรปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคส่วนต่างๆช่วยกันค้นหาตลอดนะครับและในส่วนที่ลอยมาพบร่างนะครับเราก็จัดกองเกียรติยศส่งให้อย่างสมเกียรติของทหารเรือทหารของชาตินะครับ
ครับ โอ้ ครับ
ก็เรียนว่า ตัวที่ในพิธีที่เราจัดให้นะครับผมก็ขอว่าผมก็แต่งเครื่องแบบไปให้แล้วขอให้ทุกภาคส่วนแต่งเครื่องแบบเป็นการไปส่ง
ครับ ครับ
ทหารของชาติอย่างมีเกียรตินะครับซึ่งเมื่อวัน2 วันที่แล้วนะครับทางท่านผู้บัญชาการวันที่31นะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้ มอบทางเสนาธิการทหารเรือมาตรวจเยี่ยมการทำงานของหน่วยต่างๆแล้วก็ฝากขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรนะครับที่ช่วยเหลือสนับสนุนการค้นหา ร่างของทหารเรือนะครับจนปัจจุบันนี้เรายังไม่หยุดการค้นหานะ
ครับ ยังเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้
เหลือ5 นะครับ
เหลือห้าแล้วฮะ
และหน่วยต่างๆก็ยังทำงานไม่เว้นแม้เป็นวันสิ้นปีหรือวันขึ้นปีใหม่ก็ยังทำงานร่วมกับทหารเรือในการค้นหาอยู่นะครับ
วันหยุดวันปี ครับ ครับผม
ก็ในโอกาส
ครับ
ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันขึ้นปีใหม่นะครับก็ 2565 ผ่านไปนะครับ
หก ครับ
ก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นมงคลโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายต่างๆนะครับขอให้หมดไปในปี 2565 ปีพุทธศักราช 2566 นะครับเราเริ่มดีเริ่มต้นดีคิดดี
ครับ
พูดดีทำดีส่วนใหญ่ก็จะ สวดมนต์ข้ามปีนะครับแล้วก็ทำบุญตักบาตรปีใหม่นะครับแล้วก็อวยพรให้พระองค์พาอันเป็นที่รักของเราหายจากพระการประชวร
ครับ
ให้ทหารเรือที่ยังอยู่ในทะเลอยู่รอดชีวิตนะครับแล้วก็ รับฟังหลักธรรมคำสอนทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่ มีบุญคุณ
ครับ
ต่อเรานะครับ คนที่ควรได้รับบุญส่วนกุศลนะครับ เราเริ่มต้นดีเราทำดีมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ในปี 2566 นะครับ ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรเคารพนับถือนะครับ บุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และบารมีของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จเตี่ยของพวกเราชาวจังหวัดชุมพรนะครับ ให้คุ้มครองพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรและครอบครัวทุกท่านนะครับ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมตามความปรารถนานะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่จะทำงานเพื่อตัวเองและเพื่อส่วนรวมทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
มันจะถือหนักไหม
ก็ ไม่ครับ
คนตื่นหนักแล้ว
ก็สวัสดีปีใหม่นะท่านนะท่านมีความสุขตลอดปี
นี่ไปเอาของมาแจกขอบคุณมากนี่ไปเอาของมาแจก